สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับสู่คำชะโนด2วังคำชน วัดป่าคำชนบ้านโนนท่านหมู่1อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับพี่น้องครับ มาเมืองสายชานเพิ่นมาเยี่ยมมาเยือนครับผม ก็ถือว่าเป็น FC ได้มาฮอดมาถึงครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้มาชมครับผม ประตูทางขึ้นลงเมืองบาดาลครับพี่น้อง จะเป็นเช่นใดสายชานมา จะมีเหตุการณ์ใดชมไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง
ลูกได้มาแล้วเด้อบุญบารมี สมปรารถนาที่ลูกได้เห็น โอ้สาธุ ใจสมปรารถนาเยอะละหน่อยโอ้ย คืองามแท้ขนาดนี้ โอ้ย งามคักเนาะ สมใจพี่ท่านโอ้ปังสมใจเพิ่น งามคัก
นี่นะผู้นี้ผู้ นี้ละนั่น
ครับ
โอ้ย อยากหลอก
รอดบ่ได้เพราะว่ารอดมากกับมะขามเพิ่น
ครับ
มันบ่แม่นแนว
ครับ
ค่ะ
ครับ
จ้า
อืม
แม่น บ่แม่น
ก็รอไปนี่ตอนนี้หน่อยปังรอดได้
อันตรงนั้นรอดมันก็สิรอด
อืม
โอ้มาเลยเนาะ
สาธุปังไปได้
ว่างไว้กันในอันมา <laughs> แจ้ง
รอดได้ปะ เห็นอยู่นี่เด้บักงามนึง
สวัสดีครับพ่อไทยรัฐ เอาไทยรัฐก็มาตัวนี้สุดยอดครับผม
ครับ
โอ้ก็ไปสบายแท้ก็ไปสะดวกแท้บัดนี้
โอ้นี่
เออครับผม
โอ้นะครับมาได้นะครับแสดง
ไปได้ไหม ค่ะ
เอาก็บ่ได้ทายมัน
ว่าเพิ่นสิได้โชคได้เนาะ
ทายมันแหม่ รอดจักสามรอบนะอีหล่า
แม่น
โอ้
โอ้นะครับ
บุญบารมีพี่
ไป
ครับผม
ขอให้ลูก
อ่า
ดีกินในท้องให้แม่ไม่อยากไม่กินเลยเด้อ
โชคดี ผู้ใดได้รอดตอนนี้เนาะ
ครับแม่นแต่ว่าบ่เห็นผู้ใดรอดจักเทื่อเด้เนาะดีเทื่อแรก
เทื่อแรกตัวนี้
ครั้งแรกบอกโอ้ยคือดีแท้
ครับผม เอารอดอีกละ
พอปกติเจ้า
เออ เทื่อแรกตัวนี้รอดนี่ลูก
คนแรกนะครับ
ถ่ายคลิปมันนะถ่ายคลิปมัน
แรก
คุณไผ่รอดง่ายง่ายมึงเนี่ยคุณน่ะมันมีอุดมีหยังเลย
อืมครับผม ครับผม
ปังปังในหลอดเพิ่น
ครับผม
ดีใจปังดีใจนะลูกหลานดีใจใจลูกบารมี
รอดเอาบุญบารมีเฮานี่แหละ
ครับเสริมบารมีเจ้าของ ข้ามาแล้วเด้
บ่คิดว่าสิได้มาจักเทื่อ
ธัมโมมีนาโถ
รอดได้แล้ว
เห็นเพิ่นรอดบุญผลาก็อยากรอดนำเนาะแต่ว่าเมืองแล้วคือสิบ่หลมดอกอันหม่องน้อยๆตรงกลางนี่ครับพี่น้อง
มีเงินมีทอง บ่ต้องทุกข์ลำบากอีกต่อไป
ครับ ขอเอาครับผม
สาธุ ดูด้วยกันนะที่การงานดีๆนะเด้อ เอารอบที่สามก็แคบเขาแคบเขา รอบแรกนะเขาง่ายง่าย
ครับผม เพิ่นดึงไว้บ่
โอ้
นั่งนี่มานี่ดูๆเด้อสสิวานซะ
จะเขียนได้ลูกเอ้ยเบาๆมีเป็นอย่างได้ลูกเบาๆสถานที่ปู่ย่า
ค่ะ โอ้ย สาธุ
โอ้บ่เป็นหยัง
เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ลูก
บ่เป็นหยังดอกเราจะเฮ็ด
สาม
สามรอบแล้วค่ะ
เราจะขึ้นเราก็ให้เราขึ้นรถ
มาที่แรกที่ลูกนี่
จ้าครั้งแรกหนูขี่จากมาแต่หนูบ่ได้มาจากเทื่อหนูบ่ฮู้
มาจากไส
เขาเป็นมาก
บ้านหนองไห้ค่ะ
แม่นแม่นฮู้อยู่
น้องให้
ผมฮู้อยู่
จ้าที่มองที่เอนะคะ
ผมสัมผัสได้อยู่
อ๋อ
หนูเบิ่งอยู่หมู่บ้านนี่
นี่ก็เป็น
หนูได้มาอีหลี
อืม
อันนี้ก็เป็นอันสายอันนี้ละ
บ่เคยมาเลยได้มา
ถ้า
ครับ
ค่ะ
เขาทำพิธีอันนั้นอันนี้
ครับ สายงาเฮานี่ล่ะเนาะ
ขอโชคขอลาภด้วยค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
ป้าพี่ท่านรอบแรก ไปชลุยรอบสองรอบสามหนีบเขาไหม
ดีแล้วได้รอด
อยู่เฮือนเฮามีตำหนักอยู่บ่หล่ะได้เฮ็ดอัน
มอค่ะหนู
อ๋อมีแต่ผู้นี้
อ๋อไม่รักคุณแม่เลยนะครับเนาะ
ค่ะ
อันคุณแม่ชื่อหยังครับมาแต่ไสอันเอิ้นคุณแม่ชื่อหยังมาแต่ไสเว้าอีกแหน่
ซื้อแม่หน่อยบ้านหนองไฮนี่แม่
แม่ไหนบ้านหนองไห้
อ๋อ
แม่หน่อยแม่
แม่
แม่
หน่อย
หน่อยนะครับแม่น้อย
หน่อยอ๋อแม่หน่อยครับผมแม่หน่อยครับผม
แม่หน่อยนะครับอยู่บ้านหนองไห้นะครับ
บ่ทันได้มีผู้ใดหลอดเพิ่นจักเที่ยเลยบ่นี่
จ้ะ
บ่ครับ
บ่ครับครั้ง
ป้าหนูคน
บ่เห็น
แรกในชีวิต
แรก
ผู้แรก
นะครับ
ครับ
มารอดเลย
ป้าหนูคือเห็นมาหลอดเพิ่นคือพี่บุญคักแท้
ดีแล้ว
อืมครับผม
โอ้นะครับ
อันนี้เพิ่นมาหาค่ะหนูเห็นเป็น
อันไหน
อืมครับ
อันนี้เห็นเป็นตัวองค์เพิ่นเลย
อันนี้เห็นองค์เพิ่น
อืม
ครับ
มาค่ะ
ครับผม
โอ้เห็นองค์เลยนะครับเนาะ
อืมครับอันนี้อยู่ไสครับงานพิธี
อันนี้ อยู่ตรงหน้า
โอ้
อยู่ทงหน้า
พากันไปไหว้
อันนี้
เพิ่นมา
ซื่อๆจ้ะ
ใจอยากไปอะค่ะแบบ
พากันไปไหว้ไปคารวะซื่อ
พากันไปเล่นซื่อๆก็เลยเห็น
ครับ
อ๋อนะครับ
ท้องหน้าบ้านเจ้าน่ะติ
ๆเป็น จ้ะเป็นผู้ทำพิธี
บ้านไหน
ครับ
เป็นผู้ทำพิธีแล้วก็
ครับ
เพิ่นก็มาส้นแล้วก็ ส่งให้ผู้นี้เลย
อืมครับผมครับดีดีที่ถ่าย
จ้ะ
เอาเพิ่นเอาเพิ่น
ไว้เนาะเป็นที่ระลึก
แม่น
โชคลาภบัดนี้ เป็นจั่งใด
เพิ่นก็หายอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาแบบบ่ได้ถึงเพิ่นเอา
เพิ่นก็ให้อยู่ค่ะเอาบ่เป็น
อืมครับ
บ่เป็นไหมค่ะ
เพิ่นมาสององค์แหม
ครับ
72น่ะ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นมาสององค์งวดก่อนน่ะ
งวดนี้เด้งวดนี้เด้
งวดนี้เหรอ
หนึ่ง งวด1พฤศจิกานี่ มักตัวใด
อันนี้
มักตัวใดล่ะล่ะ บอกเพิ่นแม่ผู้ใดมัก
บอกดู
มาแต่ได้นอ
มักตัวใด
มักนำบ่เลขอยู่นี่มักนำบ่
จักแล้ว
มัก 92
มัก อืมครับผมมักกะเว้าโลด25ได้มักบ่29นี่มักบ่
จ้าสองหานะมาอยู่งวดที่เราหนูซื้อค่ะค่ะสองหา
เก้า เลขอัน
ครับ
สองหาสองสอง
เลขเด่นเก้า
ครับ
เลขเด่นเก้าตัวรอง7กับ8
อืมครับ
มัก92เนาะ
เด่นเก้า รอง7กับ 8ตอนนี้ลงโพสให้อันโพสลงให้อันเพื่อนเพื่อนเห็นแล้ว
ครับ ครับผม
79ติ
ตัวรอง7กับ8ตัวเด่นน่ะเก้า
อืม
ตัวเด่นเก้างวดก้อนตัวเด่น8ตัวรอง7กับ6งวดก้อนนะ
นางผู้เป็นร่างชื่อหยังน้ออนุญาตนะ
หนูบ่ได้ว่าสิได้เป็นร่างแล้วค่ะแต่
บ่ได้เป็นล่าง
แต่เพิ่นลงโดยเฮา
พูดถึงว่าเพิ่นมา
จ้า
บ่ได้เป็นร่าง
จ้า
จ้าลง
ค่ะ
ลงเลย
แบบบ่ได้เป็น
ค่ะลงแบบบ่ได้
อ๋อ
ล่างเลย
เป็นร่างค่ะ
เออน้องชื่อหยังครับผม
ซักลูก
ซื้อมะปรางจ้ะ
น้องมะปรางนะครับเนาะ
เออ
มะปรางครับ
เพราะว่าสิเข้าไป
ค่ะ
ผมมะปราง
บ่พออยู่วัดคำชนนี่เป็นจั่งใด
อืมครับผม
เพิ่นก็
มัน
อยากให้มาสิละมั้งพวกหนูตอนพวกหนูไปคือว่าแบบเป็นจอมปลวกซื่อๆพวกหนูก็ไปลอดถ่ายรูปเป็นล่ะค่ะ
มีคนจักหน่อยบ่
ครับ
บัดนี้ก็เลยเห็น
พอสิไปประชาสัมพันธ์ให้ว่าสิเปิดวันที่1
องค์เพิ่น
ครับ
พร้อมคำชะโนด
ค่ะ ก็เลย
โอ้ดี
มีธูปจุดบ่มีธูปจุดบ่
มาขอขมาเพิ่นเนาะก็เลย
ดีเป็นบุญครับผม
จ้า แต่เพิ่นใหายอยู่ค่ะเพิ่นใหายสามโตพุ่นละ
ครับ
แต่หนูเอาบ่เป็นหนูบอกได้ว่าเป็นคนมักซื้อขนาดนั้น
งวดที่ผ่านมาบ่สามตัวเลย
เออ
จ้า
บ่
เดี๋ยวพอจะเข้าไปเจ้าหน่อยเด้อ
หนูบอกว่าหนูอายุ 32 อายุ32แล้ว
ครับ
ได้บ่
ไอ้เพิ่นมา7บ่ค่ะเป็น 7แต่หนูก็บ่ได้ซื้อดอกหนูบอกซื้อๆ
ครับ ครับ
<laughs> เอาบ่เป็น กตี 3 7 2 3 3 2 7อยู่ค่ะก็เว้า
คือสิบอกว่าไอ้ ความสิเปิดแล้วมันจะมีความคำ
ครับผม
กันอยู่
ชะโนดนะ
อืมครับ
เออเอาเดี๋ยวสิเข้าไปหน่อยเนาะเดี๋ยวพ่อจะเข้าไปเด้อ
นี่แหละทาเพิ่นเอานี่ล่ะลงมานั่งบันไดทาเพิ่นนะมาลงมาพี่
ครับครับครับผม
มาหอดมาถึงแล้วก็ได้ครับผมนี่แหละ
อธิษฐานออกไปละ
อืมอธิษฐานเอา
แม่นอธิษฐานเอานี่ล่ะ
ลาอธิษฐานออกไปเนี่ย
ผม
อืม
ลงไป
มานั่งอธิษฐานออกมาแล้ว
สาธุเลย ลูกได้มาสมใจดังปรารถนาแล้ว ลูกเบิ่งหมู่บ้านนี่ลูกก็ได้มามื้อนี้
ครั้งแรกที่ได้มา
จ้าครั้งแรกที่ได้มา
หลังจากที่ย้ายไปเป็น
ขอให้ลูกประสบ ความสำเร็จในชีวิตให้พ่อให้แม่มีอยากมีกินมีเพิ่มมีพูน
นั่นปูกันมาแล้วนะพูดขึ้นแล้วนะ
ขอให้ลูกได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานที่ดีๆเจ้านายดีๆเด้อ เพื่อลูก ใจหลัง ที่สร้างเดินทางปลอดภัยเด้อ
น้ำก็พุดขึ้นเนาะ
คืองามคักแท้
เป็นใจสั้นๆขนคิงลุกบ่
แม่นอยู่ค่ะ
เห็นมาตะทางเขาแล้วเป็น
อืม ครับ
เอาอีหยังล่ะอยู่มือเพิ่นหั่นเอาคือเป็นคือจังมีตัวเลขแท้
แม่นอยู่
ครับ
เอาคุณแม่เห็น
ค่ะ
ได้ล่ะ
อ้าวปูมา
เอา คุณ
ได้ล่ะ
แล้ว
แม่เห็นเป็นตัวอีหยังเบิ่งหน่อยผู้อยู่ใกล้ๆนะครับ
แม่นนะพี่เพื่อน
เป็นงอนปู
รู้สึกอะ
เอออยู่ซื่อๆ
แนมเห็น
เป็นงานปู
ก็เห็น
โอ
เป็นงอนปู
ครับผม
้
ขึ้น
คือบังเอิญคักแต่บัด
อ้าวคือ
ค่ะ
นั่นน่ะ
บังเอิญแต่เพิ่นปะ
นั่งจับขึ้นมาพอดีครับผม
เอาเป็นคือจังปูเลยเนาะ
นั่งมาฟัง
เป็น
ค่ะเป็น
แม่น
งอนปูค่ะ
ห้อยเป็นงอน
ครับ
เป็นงอน
งาม
เพิ่น
ปูนะครับ
บ่ค่ะ
สิให้โชค
คิดอยากจับหันแม่นบ่หัน
จากหนูเห็นหนูแน่นหนูก็จับเลย
ครับผม
อืม
อ๋อ
เลขเจ็ดอยู่มือคืองามเลยนะปัง
ครับ
เกียรติเนาะเกียรติ
เอาเลขเกียรติ
นั่นมาปางเอ้า
มา
ไปอยู่มือได้ยังไงเลข
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
เกียรติ
เลขเจ็ด
จับได้
อยู่มือได้
ไปอยู่มือ
ไหม
จังได
เอา
แม่น
นั่นน่ะ
ใบ
อ๋อ
นั่นน่ะ
ยังไงนะ
นะครับ
อ้
เลขเจ็ดอยู่มือ
เลขเกียรติ
าว
เลขเจ็ดหลุดไปอยู่มือ
ฮะ
เลขเจ็ดหลุดไป
เกียรติ
เว้า
อยู่มือ
ไปอยู่มือ
มังหันก็ได้
เออเดี๋ยว
เกียรตินั่นนะครับไปอยู่กลางฝ่ามือนะครับตอนนี้
ได้ถ่ายไว้บ่
บ่ได้ทายแต่ว่าเห็นเป็นงอนปูแล้วก็
จักแล้วปากกระจับขึ้นมา
เห็นบ่
เลขเจ็ดอยู่มือปัง
งามบ่
งามงามครับ
เป็นเลขเจ็ดติ
ครับเลขเกียรติอยู่มือครับอยู่มืออยู่กลาง
เป็นเลขเจ็ด เป็นเลขเจ็ด
เจ็ดหายยังไง
ฝ่ามือตอนนี้
จังได้นั่งหันเลย
เด้อมันว่าเน้นเจ็ดหาค่ะ
คืออยากจับออกมาเห็นพอดี
โอ้
มันสะดุดตาบ่ล่ะว่าหั่น
ค่ะหนูแนมขึ้นมามันก็เห็นแบบสะดุดตาก็เลยเอ้ามันคือเป็นจังซี่ว่าซั่น
ครับ
เจ็ดอย่างน้อนั่งเลย
เจ็ดหาแล้วอยู่มือเนาะ
เจ็ดหาเนาะอยู่มือ
นี่เด้
งอนของหัน
มาแล้ว
นี่เด็ก
เท่ากับ
โอ้
หางามบ่
นักเจ็ดหาดิ
ย
เออเลขห้า
เละเลยหา
เลขห้า
นี่ค่ะเลขหา
โอ้เลข
เออเลข
งามบ่
ห้าครับผม
ห้า
ถ่ายไว้ในเด้อ
ทางเอามือออกแล้วลูก
เลขห้า
อยู่กลางฝ่ามือน่ะเป็นเลขเกียรติ
ค่ะ
แมน อ้าว
โอ้ยสุดยอดเลย
เลขเจ็ดงามแฮง
มา
ครับผมได้มาสมมาเห็นสมใจ
ไม่เห็นสมไก่ฮ้อนฮ้อน
แม่หนูเห็นหมู่บ้านนี่หนูเบิ่งคลิปอยู่หนูคืออยากมาแท้
ครับ ครับ
โอ้คือโชคดีแท้บุญผลา
ครับผม
อ๋อโอ้ย
ไม่รู้
ไหนมา
หมอเจ้าเป็นบุญพลาวะยังนี่
นี่ละบุญพลา
ตัวข่อยภาวนาวางสิล่ะยายพ่อเด้อโสน้ำ
เออครับผม
นี่
กัน
นี่แหละบุญผลา
เออนี่แหละทายเจ้าอยู่นี่ละบุญพลานะ
ตัวจริง
เพื่อนมางามเลย
ยังก็หัวจะดอก
นี่แหละบุญผลา
บุญผลา
อันว่าจังไหนก็อย่าไปพ่อบุญพลาได้ติ
พาโชค
บอกว่าถามว่ามื้อนี้
คือว่าจังไหน
เดี๋ยวดูลองดู
ยังไม่พอเด้อใหญ่พอทีมงานบุญเพราะว่า
มีเจ็ดเตะอยู่มือเลยเปล่า
พ่อแต่โดนๆพุ่น
อืม
พ่อจริงๆไม่ไหวดิ
อย่าเฝ้าเนี่ยเด้ออย่าเฝ้า
อย่าเว้านั่งนะ
อย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวสิถ่ายรูปภาพนิ่งนั่นเหมือนมองฝ่ามือตัวนี้
เลขเจ็ดงามงามเมื่อกี้นี้
เอาเขียนแม่เอาขึ้นมา
มานี่อย่าพ่อบุญผลาเด้อว่าสั่นพ่อแต่
อืม
ว่าซ้ำสิ
โดนๆพุ่นพ่อซ้ำ
ก็จะโดนๆเนาะเจ๊
เอามาแล้วนั่นน่ะ
เจ็ดมาแล้ว
มี
เขียนเอา
เจ็ดหา
เจ็ดตัวเดียว
มาแล้ว
มาแล้ว
ติลูก
นะครับเจ็ดอยู่กลางฝ่ามือนะครับงามงามนะครับเนาะ
เจ็ดหารเด้พ่อ
ก็ถือว่าน่าอัศจรรย์เนาะ
เด้มาอยู่ฝ่ามือแล้วเห็นบ่
แม่นมหาสัจจันคัก
ถือว่าน่าอัศจรรย์นะครับ
เกิดปาฏิหาริย์ทุกอย่างทุกแนว
อืม
ไปรอบนั้นเลขกระลบ
แต่เป็นคลื่นเป็นคลื่นเด้
อืม
เป็นงอนปู
เป็นงอน
คือเจ็ดตัวเดียว
กันยัง
ขึ้นมากคุณนะ
เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นงอนงามงามค่ะ
75 ครับอันอยู่ใบไม้น่ะเป็นเลขห้าครับ
เจ็ดหา
ค่ะอันนี้ใบไม้
นี่ใบไม้
จ้า
อยู่ใบไม้น่ะเป็นเลขห้าอยู่กลางฝ่ามือน่ะเป็นเลขเจ็ดนะครับ
เจ็ดห้า
จ้า
สาธุเด้อปู
น่ะมาให้โชคแล้วตากับมา
ปลากันมา
อัน เป็นทัก
ก็บ่ได้แล้วนะ
อืม
อันนี้พี่เพื่อน
งวดว่าหันเฮาไปหาเจ็ดเป็นหาค่ะ
นั่นเองงามพอคนไทยนั่นน่ะ
อันนั้นเด
ครับ
พ่อแล้ว
ฝ่ามือมาให้เบิ่งนะครับ
เอามาด้วยลูก
เอาคือชัด
เดมาใกล้ๆนะ
ครับผม
ขึ้นกว่าเก่าเมื่อกี้ยัง
ครับผม
นี่นะครับ
ล่างๆอยู่นี่ชัดกว่าเก่าแล้ว
นี่นะครับอันนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับที่อยู่ฝ่ามือน้องนี่นะครับเนาะเป็นเลขเจ็ดนะครับเออเบิ่ง
นี่ให้ปานีนู่นนี่
ชัดๆนะครับ
ออกได้ไหมลูกเนาะ
ครับ
นั่นน่ะบักงามหนึงค่ะ
ตอนนี้ละไม่สวย
ครับ
มี75ติ
ครับ75ครับ
หมวดวงหันเท่านำด้วยเจ็ดหา
นำค่ะ
ถ้ากันนำมาสาเจ็ดหานะ
หมวดวงหันน่ะเอาสัน จนเรื่อง 72 เนาะ
มันสิ
เมื่อวานหนูก็ยังได้เบิ่งอยู่เด้พี่เพิ่น
ได้แล้วปูหายแล้ว
เอา
เบิ่ง
ครับ
ตัวเขียนเสื้อมือตัวนี้
ค่ะ
อันนี้
เลข7ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เขียนครับ
บ่ได้เขียน
บ่ได้เขียนค่ะ
บ่ได้เขียนค่ะมันหล่นนะ
มันได้เขียนมันหล่นจ้ะ
มันหล่นมาแต่ใส่บุ
เออหล่นมากับ
นั่นนะครับ
พ่อ
ใบไม้
นะครับ
มันหล่นจากใบไม้
ล่ะค่ะ
ขยับมา
ครับผมเป็นเลขเจ็ด
หมา
เดินมาใส่
บ่แม่นเขียนบ่
ครับไม่ได้เขียน
บ่
มันเขียน
ครับ
ค่ะ
มาแต่บ้านแต่เอามาใกล้ๆดูเอามานี่ดูแม่นบ่
นี่นะครับนี่นะครับ
เป็นคือขาตะกแตนเป็นคือเศษไม้เศษหยังนะคะ
ครับก็ถือว่าแปลกนะครับเนาะ
แม่น
นี่นะครับอยู่ซื้อกับล้นใส่มือรถเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ครับมันหล่นใส่มือ
ค่ะ
เห็นก่อน
บุญผลา
พี่เพิ่นเห็นก่อน
สาธุเด้อ เพิ่นหายแล้วตอนนี้ ปูหายแล้ว
ปูให้
สามเจ็ดเก้า
หนูก็กราบเลยเอ้าหนูเดี๋ยวมาเบิ่งเป็นสะท้อนเป็นเงาๆ
ห้าเจ็ดเก้า
แล้วจับเบิ่งใบอื่นคือบ่มี
ครับ
งอนปู
เอามาอีกลูกๆ7เอา
งอนใจ
นิ้วมือก็5 7 5
เจ็ดหางวดว่าหันพวกหนูกับเจ็ดหาแล้วค่ะ
ครับอยู่ใบไม้กับ 75
งวดว่าหันกับพ่อกันเอา
พี่เพื่อนนี่เลขแปด
ครับ
เจ็ดหาจนลืม72
ให้งามคักพุ่นน่ะ พี่เพื่อนเลขแปดงามงาม
อ๋อ
เลขแปดบ่งามเลยพุ่นน่ะ
เห็นเลขได้อีกโอ้ยนั่นนั่น
เลขแปดหรือเลขสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เลขแปดได้เลข
เลยก็เห็น
เดี๋ยว
สาม
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นน่ะ
หนู
เอาขืนยี่หลีด้วยหัน
แปดห้าเหรอ
แม่น
คือนี่ลีค่ะ
จ้ะอยู่ใบไม้
แมนนี่ลีอยู่ใบไม้
นั่นนะอยู่ใบไม้นะครับ
เออนั่นแหละเออโอเคจ้ะ
โอ้เนาะ
เลข
งาม
ที่สามแล้วนั่ง
สาม
เลขสามเนาะ
เลขสามค่ะ
สามบ่
เลขสามก็เลขอย่างนั้น
เลขสามกับเลขแปด
สามกับแปดมันก็คือกัน
เป็นสามเด้อ
อืมครับ
เป็นสามเด้อปูเด้
นี่ค่ะเลขแปดเลขสาม
อ
อืมครับ ก็งาม
เพิ่นให้แล้วฟางสามตัว
83แล้วก็เลขหยังอยู่มุมขวาเลข8นั่น
นี่บอกค่ะ
แม่น
เหมือนเลขหานะ
มันเลข5
สามารถ
หนูก็บ่รู้
ครับ
แต่ เลขสามก็
เหมือนมาตัว
สามารถตะเกา
งาม
เก่าปู
อยู่
ครับ
ให้ตัว
เจ้าบอก
38
เก่า
ตะเกา
ครับ
นี่เลยพ่อแล้วบุญผลาตัวจริงเลย
จ้า
มันจะมีทั้งบนทั้งล่างเนาะมันเป็นไดมาที่ตูเด้
เนียนเนาะ
ใช่ไว้นะจ๊ะ
เออไทยไว้
ช่องเลขที่มาปูเป็นจะให้ไว้เนาะ
อืม
เดี๋ยวให้พญานาคใหญ่มาถวายมาใหญ่เขามาถวาย
เอาจะกอเป็นไหมล่ะค่ะ
อืมเพิ่นดึงไว้
ไม่รอดแล้ว
โอ้ยคืองามค่ะข้างนอก
พี่อยากรอดยังพี่ประกาศรอดยานรอดบ่ใช่
เพื่อนแต่ตอนแรกอะผ่านรอบที่สอง ว่าเป็นหยังรอบที่สามหนีบไปแหมดึงไว้แอวไปว่าได้เลย
แก่ อันนี้ ไม่รอดก็ดีแล้วพอปูคน
ป้าปังมาเคยได้รอดตั้งแต่ปังก็ได้รอด
มาเทื่อแรกเนาะมาเลย
คนแรกเลย
ถ้ากันมา
เห็นบ่นี่
ครับ
อย่างมาหลายเที่ยละลาน มาแต่ยังว่าเลยคนยังก็เลย
ปีที่แล้วก็พลาดกระทิง ว่าจำมือผิด
คือสิเอาต่อกันเนาะ
อากาศดีบ่แดดครับผม
ค่ะ นี่บ่
คือโชคดีได้มากเนาะ จ้ะ
ชื่อเล่นว่างได้ลูกชื่อตัว
จ้าซื้อมะปรางจ้า
มะปรางเนาะ
มาฟัง
ค่ะ
น้องมะปราง
หนูว่าหนูได้เบิ่งอยู่หนูก็อยากมา
ครับ
อันนี้ เอาพี่เพื่อนรอดได้
เยี่ยมครับผมเยี่ยมสุดยอด
รอรอไป
นะครับ
รอแล้วที่ท้ายเราลูก
ต่อไป
ผู้ใดรอดเพิ่นได้นี่แสดงว่าจะได้โชคได้ลาภนั่นเองครับ
งาน รอเราลูก อธิษฐานเรา
หนักบ่
จ้ะ
หนักบ้า
อืมแบบที่เท่ากับ
ของอูนันหัดแอวเลย
หนักบาไหม
ก็เพียงแบบกู ให้โศกมาเลยล่ะ
มีชาวบ้านน้องให้แล้วมารอดอยู่นี่เทื่อแรก
ค่ะโอ้ย
หาอยู่วันนี้ ตะกี้ขายบายสีอยู่โน่นกกบาทนี่
โอ้นะครับเนาะ
ตะกี้ขายบายสีโน่นกกบาท พ่อของข่อยเด้เนี่ย
อืม
โอ้ยลูกหลานอยู่จริงๆ
ก็คือบางหันเฮาเห็นเลขตัวใดแน่ครับ
เจ็ดกับห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดกับหยังนั่น
75 บ่
เจ็ดค่ะ
เจ็ดห้า
75เนาะแล้วอันสุดท้ายเป็น8บ่
ค่ะ
เอาเพิ่นขึ้นหาข้อ
75ติ
ครับ75นะครับแล้วก็จะมาเห็น สุดท้ายนะครับเป็น8นะครับ
มาส่องเบิ่งนำเด้อนี่ ส่องก่อนเอาส่องให้เขาเจ้าเห็นก่อน
ปังขึ้นจากรอดปังก็ได้รอดปังขึ้นจากมาปังก็ได้มาโอ้สมปรารถนาค่ะ
เกือบตัดสินใจบ่
บ่ได้มาเกือบบ่มา
เกือบตัดสินใจบ่ เดี๋ยวอีกมื้ออื่นมื้อเดี๋ยวนาว่าไปบางหันอยู่
โทษโทษโทษ
อ๋อทุกคนรอดได้
ขอบคุณจ้า
บุญผลาเอาซะนี่
จ้าเวลามานี่บัดนี้มานี่มา
ถูก
ฮะ
เป็นคนแรกและคนที่สองที่รอดค่ะ ค่ะ
ครับ
เอามะปราง
ก็ถ้าต่างมีจอไว้
มะปราง น้องมะปราง
มาเยี่ยมมายามแล้ว เป็นยังไง
ภาพบรรยากาศ
ไปไป โอเคป่ะ
เมื่อกี้นี่เหยียบเสาไฟ
อืม
ปวดข้อ
ว้าว ปังฮัดแอลไว้เลยของปังอ่ะเจ้าปังก็ไปได้
เอาอะไร เบาไป
เจ้าเบา
เบาไป นิดนึงแล้วแค่เดี๋ยวมันก็ไป
ครับกัน
เดี๋ยวปูก็ โทรมาอย่างไม่ใช่ ปูมาทักได้
ลูกหลานบ่ลืมเด้อมื้อนี้ลูกหลานสิถวายเด้อ
งานก็บ่รู้จ้ะ
มื้อนี้พี่ว่าพี่เด็กอะไรผลไม้เพิ่นฟาดที่ใหญ่อันนี้เพิ่น
อ๋อ
โอ้
ใหญ่
แล้วค่อยไป
ใหญ่
ไปซื้อมาไปถวายกันก็เรียนหน้าก็บ้าง ซึ่งมันก็เห็นหน้าพาไปอันทงหน้าอีกตอนนี้
มันเป็น
ไปนะ ไปไหนไปด้วย
ครับผม
หลาน ไปไหนไปด้วย
ครับเดินทางปลอดภัยเลยครับเด้อไปใส่กระไดครับผมปูคุ้มครองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
พี่น้องครับพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายแล้วเนาะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับ